เอฟ ซี เหรียญห้าบาทสยามินด้านหน้า แต่ว่าเราต้องมาดูด้านหลังก่อนนะนะว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นคุดเฉียงหรือว่า จะเป็น ด้านหน้าอ่ะนะฮะด้านหลังเนี่ยจะเป็นคุดเฉียงหรือว่าจะเป็น ห้าบาทพระชนมายุห้าสิบพรรษานะฮะถ้าเป็นด้านหน้าสยามินด้านหลังคุดเฉียงนะฮะ ผ่านการใช้ซื้อถูกมากราคาเหรียญละ สิบสอง สิบสาม บาท นะฮะแต่ถ้าด้านหน้าสยามินแล้วถ้าด้านหลังนะฮะเป็นห้าบาทพระชนมายุห้าสิบพรรษา เริ่มต้นที่เหรียญละสี่ร้อย จนถึงเหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาทกันเลยทีเดียว นะ เอฟ ซี มาดูสิว่าด้านหลังเป็นพระชนมายุห้าสิบพรรษาไหมพลิกดูเลยนะฮะ ถ้าพระชนมายุห้าสิบพรรษาผ่านการใช้งานแล้วเหรียญละสี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย อ่าเหรียญแรกฮะ เป็นเหรียญ ด้านหน้า สยามินด้านหลังพระชนมายุห้าสิบพรรษาอ่ะบริเวณที่สองฮะ ด้านหน้าสยามินพลิกฮะ โอเค เหรียญที่สองก็ใช่ฮะ โอกาสจะมาแบบนี้ไม่ง่ายนักแน่จีเหรียญห้าบาทด้านหน้าสยามินถ้าด้านหลังพระชนมายุห้าสิบพรรษาเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า เอฟ ซี ฮะ เป็นเหรียญที่มี การปั๊มผิดพลาดนะฮะเออเป็นการปั๊มผิดพลาดซึ่งเป็นเหรียญที่ต้องบอกว่าวงการเรียกว่าเหรียญตลกนะฮะเหรียญด้านหน้าพระชนมายุอ่าทุกทีฮะด้านหน้าสยามินด้านหลังพระชนมายุห้าสิบพรรษาคือด้านหน้า เอฟ ซี ฮะด้านหน้าเนี่ยเขาใช้ บล็อกใช้แม่ตาของอ่าเหรียญห้าบาทคุดเฉียงนะฮะอืมแต่ว่า เป็นการหยิบบล็อกผิดนะฮะเออประมาณนี้นะอืม ซึ่งจริงๆแล้วนะฮะ ด้านหลังเนี่ยจะต้องต้องเป็นห้าบาทคุดเฉียงอืมต้องเป็นห้าบาทคุดเฉียงฉะนั้น เอฟ ซี ฮะลองไปสังเกตดูนะฮะนี่คือเหรียญหายากเหรียญตลกเหรียญปั๊มผิดแบบ เหรียญปั๊มผิดบล็อกเหรียญบล็อกพิเศษ ซึ่งมีราคาแพงกว่าเหรียญห้าบาทด้านหน้าสยามินด้านหลังคุดเฉียงเป็นไหนๆเลยฉะนั้น เอฟ ซี มีเหรียญห้าบาทเขียนคำว่าด้านหน้าสยามินนะฮะอย่าลืมพลิกดูด้านหลังนะฮะถ้าด้านหลังเป็นพระชนมายุห้าสิบพรรษาแบบเนี้ย นะเออผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยช่องพรชัยเริ่มต้นไปที่เหรียญละสี่ร้อยถ้าเราตกลงกันแล้วแต่แอดมินจะเป็นห้าร้อยไหมเออตามสภาพอ่าเหรียญท่านผ่านการใช้งานเริ่มดีก็จะเป็นหกร้อยไหมจนถึงไม่ผ่านการใช้งาน ต้องแชมป์โลกเลยนะฮะต้องแชมป์โลกเลยให้เหรียญละพันสอง นะให้เหรียญละพันสองเหรียญนั้นต้องมีผิวเดิมสาดทองบ้างสาดลุ้ง แล้วก็เหรียญไม่ผ่านการใช้งานไม่มีร่องรอยฮะได้เหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาทกันเลยทีเดียวทุกเหรียญฮะ เอฟ ซี ฮะจะต้องผ่านการตรวจสอบนะฮะเดี๋ยวนี้เข้มข้นมากจากการประเมินราคาเหรียญจากแอดมินแล้วก็ ต้องต้องให้ปปาให้พรชัยตรวจสอบด้วยโอเคเนาะ เราได้มากันสามเหรียญฮะเหรียญด้าน